สุขีหมั่น เสมอมันเครือเก่า ทั้งผู้ฟังและผู้เว้า ความเศร้าอย่าสู่มีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ 10 นิ้วอันไร้แหวนนะครับ สองแขนกะนบจอกอ ขอกล่าวว่าสวัสดีนะครับ แฟนๆ นะครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอเพลง นักเลงหมอร้อง ญาติพี่น้องหมอพิณ ศิลปินหมอลำ ผู้มักคำผญานำกันนะครับ ผมก็ถือว่ามักคำผญา ก็อยากเอามาอนุรักษ์มูลมัง สืบฮอยตา ว่าฮอยปู่ ซอยอนุรักษ์ ซอยกันเว้า ซอยกันฟังนะครับ คำผญาภาษาข่อยถือมาแต่ปู่ย่า สิให้ป๋าละถิ่มไปได้น้อจั่งใด คันบ่มีผู้สืบไว้สมัยใหม่ไทยแลนด์ มิดเสียงพิณ สิ้นเสียงแคน แม่นเสียงหยังสิดังก้อง อนุชนคนเป็นน้อง เกิดมารุ่นบ่หนุนส่ง คำผญาเบิดค่าลง อีสานคงสิเสื่อมเศร้า คันมูลเข้าเป่าสูญแล้ว เป่าสูญแล้ว คันบ่เอามาเว้ามาจ๋าจีโจ้ยให้พี่น้องฟัง บ่อนุรักษ์ บ่มาเถาะมาพาย บ่สืบฮอยตา บ่ว่าฮอยปู่ ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนี่ย ก็จะบ่ฮู้จักคำผญา ฉะนั้นก็ถือว่าซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักคำผญาก็อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เป็นแรงจิตแรงใจ หรือจะติชมกันได้นะครับ ฝากแฟนๆ เอาไว้ อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป ฝากเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ